เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสนะครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะมาบอกว่าผมโคตรพลาดเลยครับคือช่วงประมาณ 4 วันมานี้นะครับคือผมเนี่ยได้ซื้อ iPad Pro มานะแล้วก็คือมันจอใหญ่อะผมก็อยากจะลองเล่นผมซื้อมาเพื่อดู One Piece เลยนะครับแล้วก็นั่นแหละมาลองเล่น Call of ดูบ้างนะครับคือมันเล่นสนุกมากนะครับลื่นเลยแต่ว่าจอมันใหญ่ใช่ป่ะผมเล่นสนุกจนเพลินอะจนกลับมาเล่นตอนนี้ไปเล่นมือถือนะครับในมือถือ iPhone นะก็จอมันเล็กลงเว้ยผมไม่ถนัดเฉยเลยตอนนี้โหปวดหัวจะปวดนะครับก็วันนี้ถ้าการเดินของผมมันแบบแปลกๆก็ต้องขออภัยนะครับบางทีกดไม่โดนอะไรอย่างนี้โอเควันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปนะครับซึ่งเป็น episode ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับนั่นก็คือ EP นี้เนี่ยเราจะมาทำกันถึงเรื่องปืนนอกกระแสนั่นเองนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยบางปืนณปัจจุบันนี้นะมันก็มีหลายปืนนะครับที่มีคนเนี่ยเลือกใช้กันนะแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยจะเห็นนะสำหรับผมนะครับก็คือ PDW 57 อ่ะ มันไม่ค่อยมีใครใช้นะครับและในตอนนี้มันก็โดน buff มาด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะลองใช้ดูแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเนี่ยไม่ได้แบบทำการปรับแต่งของแต่งเลยนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยผมใช้ของแต่งที่ผมเคยแต่งมาในเมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วผมก็ไปลองเล่นดูของแต่งนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับซึ่งมันจะเหมาะการยิงแบบใกล้กลางไปเลยนะครับยิงได้ดีเหมือนกันนะแล้วช่วงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มันโดน buff ขึ้นมานะครับในวันนี้ก็จะมาลองให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่า PDW เนี่ยมันเล่นไหวหรือเปล่านะครับโดยที่ของแต่งนะครับผมปากกระบอกปืนเนี่ยก็จะใช้เป็นเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็ลำกล้องปืนเนี่ยก็จะเป็นระยะ damage นะครับผมความแม่นยำแรงดีดอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยลดลงไปแบบผมบอกเลยนะว่ามันลดลงไปเหลือ 99 ทุกคนดูจากกราฟของเขานะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็น SMG อ่ะแล้วมันก็ความคล่องตัวมันสูงอยู่แล้วทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับแล้วก็พานท้ายเนี่ยก็เอาไปซูมเร็วมาสักหน่อยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ยังช่วยนะครับเพิ่มในความเร็วในการเล็งของเราเนี่ยมันดีต่อเมื่อเราเล่นในระยะกลางกับใกล้นั่นเองนะทุกคน grip หลังนะครับเช่นเดิมฮะทุกคนระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็ความ delay มาวิ่งยิงนะครับเลเซอร์เหมือนเดิมครับ OWC Laser นะครับผมโอเคนะของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วผมอยากจะเล่นล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับผมว่า PDW 57เนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับมันยังใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ใครลองใช้ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับของแต่งที่ผมแจกไปนะแล้วก็ใครที่เป็น main หลัก PDW อยู่แล้วเนี่ยก็มาฝากของแต่งกันได้นะทุกคนช่วยๆกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาฮะ โอ้โห อาชี ตื่นเต้นเลยผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นเลยเพราะว่า Domination ครับโหยผมไม่ได้เจอในแรงนานโพดนะครับผมป่ะแต่ก็ต้องลองกันดูครับว่ามันไหวหรือเปล่าอันนี้ผมใช้เป็น skin มันเป็น skin แบบว่า เรือดำน้ำเนี่ยครับผมทุกคน ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะมาลองดูกันนะฮะว่าผมจะเล่นไหวหรือเปล่า จุดนี้ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง เดี๋ยวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคมาช่วยเหยียบบี โอเคสวยเพื่อนอ่ะเหยียบกัน โอเค เฮ้ยพอเล่นได้อยู่นะแต่ปืนน่ะมันยิงระยะกลางอะโคตรดีเลยทุกคนโอเคผมก็เหยียบจุดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ พยายามให้เพื่อนเล่นจุดอื่นไป โอเคสวยฮะ โอ้โหระยะกลางนี่แบบเล่นดีมากเลยทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมเล่นมาตาที่3ที่4แล้วนะเมื่อกี้เฮ้ย โอเคเมื่อกี้ผม warm นะครับผมไม่แน่ใจว่าเจอ bot หรือเปล่านะครับคือ rank ก็ไม่ได้ต่ำนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ที่หาห้องแบบเอ้ยไม่ใช่ละวิ่งมาอย่างนี้น่าจะไม่ใช่แล้วแหละทุกคน โอเคแป๊บหนึ่งนะกัน เฮ้ย โอเคแรง มากเลยนะผมทุกคนคือปืนเนี่ยมันอัตราการลั่นแบบเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอผมเพิ่มแบบ พวกความแม่นยำอะไรมาผมรู้สึกว่ามันเล่นดีมากเลยนะ มาดิเฮ้ย โอเคสวยเพื่อนมีปะ ขอลองระยะไกลหน่อย อุ้ย เดี๋ยวจะตายจะตายจะตายโอ้โหเขาแบบรีบจบกันจัดนะทุกคนเขาจะเอาซีกันอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ไปช่วยกันครับ โอเคปืนอย่างนิ่งเลยนะใครที่แต่งตามผมเนี่ยเล่นได้ดีเลยนะครับมือใหม่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับ PDW เซตนี้นะ อย่างแจ่มอย่างแจ่ม รู้สึกว่าเดินแบบยากๆยังไงไม่รู้ เฮ้ย โอเคสวย กระสุนผมใกล้จะหมดแล้วอะทุกคน โอเคเฮ้ยยังมีตัว ฟับ โอเคสวยโอ้โหเลย8นัดตาย เฮ้ย โอเคสวยครับ แล้วก็ขอลาโลกก่อน <laughs> ไปเอากระสุนปืนกระสุนปืนหมดฮะ อุ้ยเขาจะเอาจุด A กันอีกแล้วฮะท่านผู้ชมเฮ้ย สวยเพื่อนเฮ้ย จะปาระเบิดเหรอใจเย็นเปิดเกาะ ไหลเลยเปิดเกาะไหลเลยจังหวะนี้โอเคไปเอา A เลยดีกว่าฮะทุกคน เอา จบเซตแรกดีนะผมไม่ได้ใช้ score streak สักอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะรีบทำให้มันจบแล้วก็ไปเจอที่มันแบบตึงๆนะแต่ว่าวันนี้ผมเล่นไปก่อนหน้านี้มันประมาณ3ตานะก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ยเพราะว่าผม warm มาแล้วนะครับ คือเจอตึงสุดๆแล้วทุกคนแต่ว่าทำไมมาเล่นตานี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาดูประสิทธิภาพปืนนะครับผม แล้วก็กระสุนไม่น้อยเลยนะทุกคนกระสุนแบบเยอะอยู่นะ โอเคครับ โอ้โห พอมันลั่นแบบอย่างนี้โคตรแรง โอ้โหไอ้เพื่อนไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า เดี๋ยวเราจะไป OA กันเดี๋ยวเราจะไป OA กัน Let's go let's go let's go B นะเอ้ยสไนโอเคสวย ยิงไม่เล็งก็ได้ปืนมันดีอ่ะเฮ้ย โอเคสวย อุ้ย ยิงเร็วเกิน โอเค อุ้ยหลังว่ะโหตอนนี้คือเหมือนเพื่อนเราจะไปเอา A กันอย่างเดียวเลยนะเฮ้ยเอาแล้ว B โดนเข้าเฉย เฮ้ย โอ้โห ดังเปียะ โคตรแจ่มเฮ้ยแต่เหมือนว่ามันไป C ว่ะแต่ว่าผมไม่ให้ไง
Friendly airstrike incoming.
เฮ้ย โอเคสวยเพื่อน C มันเอาไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไป A กัน โอ้เกิน ตก ตกสวย โอ้โห คมเกิน เฮ้ยเพื่อนข้างหลังอะโอเคเฮ้ย เอ๊ะสวย เอาเฮ้ยเพื่อนโดนอะไรอะ โอเคสวย
Friendly EMP systems incoming.
สวยสวยสวยมาดิมาเอดิ
Losing C.
เฮ้ย ฟ้าบฟืบปุ๊บปุ๊บ
Keep it up.
มาใครจะมาเอา มาแล้ววะ
Killer drone
โอ้โหเยอะเกินไม่ไหววะ โอเคเกมนี้ก็น่าจะชนะฉลุยแล้วฮะปาไป เกมหน้าขอเดือดได้ปะโอ้โห PDW อุตส่าห์โดนบัฟมาขนาดนี้นะฮะปืนนอกกระแสสักอย่างโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาเลยดีกว่านะครับผมทุกคน let's go มา ด่านนี้ที่ช่วงหลังที่เจอบ่อยนะครับแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะว่ากระสุนที่ใส่ไปแล้วเนี่ยพร้อมแมกกาซีนนะครับก็ มีอยู่50นัดนะทุกคนมันเหมาะสำหรับปืนที่มันยิงเร็วๆแบบนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด่านนี้ มันต้องนัวแน่ๆเลยอะ hardpoint ที่มันจะนัวทุกอย่างเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมมาทางนี้แล้วผม จะไหวหรือไม่โอ้โห มันถึงแบบบังเกอร์ใกล้บังเกอร์ก่อนเราอะทุกคนปกติเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านก่อนนะแต่ว่าเมื่อกี้ผิดพลาดอะไรไม่รู้ มา เฮ้ยโอ้โห มันจะเกิดไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย ไม่เห็นว่ะทุกคน sorry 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 ขอตั้งหลักก่อนนะขอตั้งหลักก่อน
Hardpoint contested. Heads up.
ไป
Enemy UAV spotted.
โอเคขอไปเล่น ข้างบนตรงนี้ก่อน โอเคได้2ครับ ใจเย็นใจเย็น หลังมาเปล่า โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดน มาดักหลังดู โอ้โหเขารู้อ่ะ2ตัวเลยนะ เคเปลี่ยนจุดครับเอาแล้วผมมาขึ้นทางนี้ทำไมวะเนี่ย ทันปะวะ ทันแหละ เฮ้ย
Hardpoint locked down.
โอเคมีตัวหนึ่งผมเล่นเลยแล้วกัน โอ้โหแต่ว่าเขารู้ว่าผมจะมาทางนี้อีกอะ เดี๋ยวนี้ที่คนโหดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะครับในแรงนี่มันมากเลยนะแต่ว่าหาห้องนานไปนิดนึง เอาดิเอาดิ โอ้โห พอกระสุนหมดแล้วมาตลอดอะ เอาดิเฮ้ย
Hardpoint.
แล้วใครอะ โอเค เดี๋ยวนะขอ reload ก่อนแป๊บนึง
UAV online. Hardpoint is ours.
เอาดิ เฮ้ยหลัง ไม่มาโอเคสวย อันตรายมากด้านหลังอะเฮ้ย เฮ้ยไหวป่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไหวเปล่า โอเคผมเล่นตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคได้หนึ่ง คนหลบก่อนเฮ้ยโอ้โหมาเร็วจัดไม่กลัวอะไรเลยวะ ไปต่อฮะตอนนี้คือ70-17แล้วนะการเหยียบจุดของฝั่งเรานี่คืออย่างเอา
Hostiles have the hardpoint.
ข้างล่างว่ะทุกคน เขาจะรู้เปล่าวะ แอบเข้าหลังไปเลยไง เอาดิเฮ้ยมีตัวว่ะแต่ว่ายังไม่พร้อม ก็เอาระเบิดโอ้โหหลังมาอีก โคตรตึง ทุกคนมันจบเร็วไปวะเพิ่ง9 kill เองนะเนี่ย แชร์กับเพื่อนแบบเต็มเหนียวอะแต่ยังฝั่งนั้นก็ตึงอยู่ ไป2เห็นเหมือนข้างล่างเมื่อกี้นะเฮ้ยโอ้ยอุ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 ้ยผมไม่รู้จะทำอะไรเอาได้เฉยฮะ เอา reload เหรอโอ้โหแต่ว่าเลือดเราน้อยไปฮะ โอเคเอ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฟนเนกเหรอทำไมมันยิงได้ขนาดนั้นน่ะโอเคเข้าจุดใหม่เข้าจุดใหม่ จริงๆจุดนี้แล้วผมไม่ชอบเลย
Hardpoint is ours.
มาดิมาดิไหลสองแล้วก็กลับดิ <laughs> เอาเกาะให้เป็นประโยชน์ฮะ โอเค เอาไปอีกหนึ่ง <laughs> โอเคโอ้โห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 เฮ้ยมาโอ้โห thank you เพื่อนเอาไป เอาไปแสบตากันดิแสบตากันไปดิแสบตากันไปดิโอเคสวยเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนเอาหน่อยโอเค โอ้ชิวเลยว่ะตานี้ชิวเลยว่ะ
Hunter killer drone deployed.
เฮ้ย มาทางนี้ดีกว่า โหสลับฝั่งละสวยละ โอเคไหลสอง หลัง เอ้าได้อยู่แล้วมันมาไหนอีกอะโอ้โหใครมันจะไหวล่ะ3ตัวที่แบบชุดเดียวนะครับ magazine เดียวเนี่ยได้3ตัวนี่ถือว่า เอาเรื่องแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว2ตัวแบบนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ก็ RUS เหมือนกันใช่ป่ะเอ้ยแต่ว่าเราเป็น PDW นี่หว่าเฮ้ย โอเคสวยเปิดเกาะก่อน โอเคสวยเอาไงต่อเอาไงต่ออาจารย์ ไหวไหมเพื่อนใครมาตุยตรงนี้โอเคสวย เฮ้ยใครมาเหยียบวะ โอเคสวยครับเฮ้ยนั่งก่อน มันอยู่ไหนวะเฮ้ยโอเค นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นใจเย็น ข้างในแน่เลยเฮ้ยข้างบนวะ <laughs> ชนะแล้วครับผมโอ้โหตานี้เดือดนะจริงๆแบบมันมากเลยนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ จบเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าฝั่งเรามันตึงเกินโอเคทุกคนก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นการเล่นแบบว่าปืนนอกกระแสให้ทุกคนไปลองใช้ดูเพราะว่าณเวลาแบบว่าที่ผมเล่นน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะผมก็จะไปหาปืนอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามทำแบบลงรัวๆหน่อยนะทุกคนคือขอพูดนิดนึงแล้วกันอาจจะพูดทุกคลิปเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มาดูคลิปผมแบบตลอดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการพูดครั้งแรกในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยใครที่ดูจบขออย่างนี้ได้ไหมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์ว่าเอาไงดีคอมเมนต์ว่าสาธุได้ไหมคือว่าวันที่ 11 เนี่ยเดือนนี้เลยนะครับผมก็จะบวชนั่นเองนะครับเป็นบวชเบญจเพสนั่นเองนะทุกคนผมก็เลยแบบว่าต้องรีบทำคลิปนะครับเพื่อที่จะดองไว้ลงในช่วงที่ผมไปบวชอะไรแบบนี้นะครับก็ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่แน่นอนจริงๆเพราะว่าตอนที่ผมบวชเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยหรือว่าบางทีอาจจะไม่มีคลิปอัพเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนสำหรับในคลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็รับรู้แล้วก็ฝากสาธุด้วยนะครับผมทุกคนครับ <laughs> โอเคผมก็จะพยายามรีบทำคลิปหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์สำหรับการไต่แรงให้ทุกคนเรื่อยๆไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าบ๊ายบาย